สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับที่ผ่านมาแน่นอนว่าสึนามิ ทางสาธารณสุขหรือเรียกว่า ไข้หวัด ไข้หวัดโควิดก็เรียกว่าถาโถมมา หลายวงการในเมืองไทยนะครับไม่ว่าทั้งภาครัฐภาคเอกชนมิติทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองเนี่ย โดนคลื่นของสึนามิทางสาธารณสุขกันทั่วหน้านะครับ แน่นอนนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยรายได้อันดับหนึ่งเนี่ย คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของการท่องเที่ยวพอพูดถึงการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ว่าธุรกิจโรงแรมก็ดี ธุรกิจเรื่องของ สายทางสายทางการบิน ทางบก ทางอากาศทางน้ำ ร้านอาหารต่างๆรถทัวร์ หลายธุรกิจนะครับถ้ารวมแล้วที่อยู่ในวงจรของเรื่องของการท่องเที่ยว ได้รับผลกระทบแน่นอนแต่วันนี้ทางรายการก็จะสนทนา ในตัวละครของโรงแรมนะครับว่า วิกฤตของธุรกิจโรงแรมเนี่ย จะมีทางรอดไหมหลังจาก การผ่อนคลายของสึนามิซึ่งสึนามิทางไข้หวัดเริ่มเบาบางลงวันนี้แขกรับเชิญได้แก่ท่านดร.รัฐไกร เอกเพชรนะครับซึ่งปัจจุบันท่านก็เป็นกับการผู้จัดการหรือว่า เจ้าของโรงแรมสกายโดมรีสอร์ทเทลนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพอพูดถึงรายได้ของประเทศแน่นอนว่าเรื่องของการท่องเที่ยวก็เป็น รายได้หลัก เรียกว่าหนึ่งรายรายได้หลักแต่ว่ารายได้หลักเหล่านี้เนี่ยก็มีตัวละครที่เกี่ยวข้องที่มาช่วยสร้างรายได้ ไม่ว่าจะเรื่องของ
ฮะ
การเดินทางทางบกทางอากาศทางน้ำ ร้านอาหาร สารพัดอย่างๆที่มาเกี่ยวข้องสุดท้ายก็ที่โรงแรมเพราะมาเมืองไทยแล้วยังไงก็ต้องพักโรงแรม
ครับ
วันนี้เนี่ยสถานการณ์วิกฤตของโรงแรมภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็อย่างที่ท่านดรเกริ่นนำนะครับจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยนะฮะเป็นประเทศที่ ก็ มูลค่าของการท่องเที่ยวทั้งระบบนะครับผมว่าอยู่ประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี นะครับก็ประมาณ ก็เหมือนกับว่า
ไม่น้อยนะ
ถ้าถ้ามีครอบครัวนี้มีคนสี่คนก็มีคนหนึ่ง หนึ่งในนั้น พิการนะครับเพราะว่า คือโควิดจริงๆอ่ะถามว่ากระทบเป็นประวัติการณ์ซึ่งไม่มีอยู่ในตำรานะครับไม่มีใครคาดคิดว่า
ครับ อืม
ชีวิตนี้จะได้เจอสิ่งนี้เกิดขึ้นกับโลกนะครับไม่ใช่กับประเทศ
ไม่ได้ตั้งรับด้วย
ถูกครับแล้วก็ไม่คาดคิดด้วย
ครับ
ผมเองอยู่ใน อ่า ท่องเที่ยวเนี่ย สองสาม โรงแรมที่ทำมาเนี่ย ก็ยังไม่เคยคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
อืม
พอเหมือนกับว่ามี สี่ คน อันนี้ผมพูดถึงมิติที่มองเรื่องประเทศ เรื่อง
ครับครับ
เรื่องรายได้ ซึ่งมันกระทบทั้งระบบอะนะครับ ก็หายไปคนหนึ่งแล้ว
อืม
คนอื่นเนี่ยอาจจะมีพี่น้อง สี่ คน คน คนอื่นก็กระทบเล็กๆน้อยๆ เป็นไข้หวัด แต่ท่องเที่ยวนี่ก็คือเข้า ไอ ซี ยู อะนะ ทำ ต้องรักษาอย่างเดียว
ต้องรักษาอย่างเดียว
อ่า กินยาพาราคงไม่ได้แล้ว เพราะว่า
อือ ๆ ๆ
คือไม่ใช่ความผิดเขานะ ไม่ใช่ความผิดของ
ใช่
อ่า ผู้ประกอบการท่องเที่ยวหรือโรงแรม เพราะว่ามันต้องปิดประเทศ
อืม
ตามนโยบายรัฐตามซึ่งเราก็ต้องชื่นชมนะว่า
ครับ อือ ๆ
เมืองไทยทำได้ดี
อือๆ
ในเรื่องของการควบคุมโรค
ครับ
แต่ตอนนี้ต้องมาดูว่าแล้วมันจะฟื้นมาแล้วมันจะเดินยังไง
ครับ
ในเมื่ออีกคนยังอยู่ ไอ ซี ยู อยู่เลย
ครับ
ณ วันนี้ยังไม่ได้ให้ยาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นผลกระทบที่รัฐบาลจะต้องคิดว่าสิ่งที่ต้องเยียวยา
อืม
แล้วก็รักษาแล้วก็ให้เขากลับมาแข็งแรงได้เนี่ยต้องทำยังไง
ครับ คือปัญหาที่เห็นในที่ผ่านมาแน่นอนว่า เมื่อโรงแรมมีการปิดเนี่ย รายได้เป็นศูนย์
รายได้เป็นศูนย์ฮะ จริงๆรายได้เป็นศูนย์เนี่ย อ่า ต้อง ต้องแบ่งอย่างนี้ก่อนนะฮะ จริงๆไทยเนี่ยพึ่งท่องเที่ยวเป็น เป็นอันดับแรก แต่ถามว่าท่องเที่ยวเบอร์หนึ่ง นักท่องเที่ยวที่เข้าไทยเบอร์หนึ่งคือจีน
อืม
จริงๆอะโรงแรมเนี่ยกระทบก่อนนะฮะ เพราะว่า
ครับ
มันระบาดที่จีนก่อน ถูกไหมฮะ
อ๋อตั้งแต่ปลาย ปลายปีที่แล้ว
ใช่ฮะ มันก็คือ อ่า ช่วง อ่า เรียกตรุษจีนประมาณมกราเนี่ย
ครับ อืม ๆ
เริ่มกระทบแล้ว เพราะว่า อ่า มัน มันกระทบก่อน พอ อ่า ช่วงจีนเราก็ยังมีนักท่องเที่ยวทาง ทางอื่นยัง ยัง ยังเข้ามาอยู่
อืม
เสร็จหลังจากนั้นเราก็ปิดประเทศ
ครับ
ปิดประเทศนี่ท่องเที่ยว
ชัดเจนเลย <chuckles>
จบเลย ก็คือไม่มีรายได้เลย
ครับ
อย่างของโรงแรมสกายโดมเนี่ยน่าจะเป็นไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงแรมที่มีกฎที่ ที่มีใบอนุญาตถูกต้องที่ยังเปิดอยู่นะครับ เราไม่มีปิดนะครับ
อ๋อ ยังไม่ได้ปิดเหรอครับ?
ยังไม่ปิดฮะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนโควิดนะฮะ มาจนถึงบัดเนี้ยก็ยังไม่ปิด
ไม่ปิดอ่า ราย รายได้ไม่มี หมายความว่า จะต้องมีหน้า หน้าตักที่มากหน่อยจึงจะอยู่ได้
เนี่ย ถามได้ถูกประเด็นนะ เพราะว่าผมพูดตรงๆเลยนะ
<laughs> ครับ
เดือนแรกขาดทุนล้านกว่าบาท เดือนที่สองช่วงปิดเลยนะ สองเดือนเนี่ย
ครับ
สองล้านกว่า แล้วก็เริ่มขึ้นมาพอ พอผ่อนคลายไม่ใช่ว่าจะดีนะ
อืม
ผ่อนคลาย เพราะว่านักท่องเที่ยวที่เที่ยวอยู่ในประเทศเนี่ยนะ
ครับ
เขาก็ไม่ได้เลือก destination ที่กรุงเทพ
อือๆ
ถูกไหมฮะ เหมือนกับตอนนี้ที่จะทำเที่ยวปลาสุกอะไรเงี้ย เขาก็จะไปเมือง
อืม
สี่เมืองหลักอะ
ครับ
หัวหิน พัทยา เชียงใหม่ เขาใหญ่ ก็มีอยู่แค่นั้น
อืม
คงไม่มีใครบ้านอยู่นนทบุรีแล้วอยากมาพักอยู่กรุงเทพสักคืนสองคืน
ครับ
ก็ไม่ได้ว่าฟื้นขึ้นแต่
อืม
ด้วยตัวโรงแรมเนี่ยก็จะมีร้านอาหารมีอะไรที่ยังเปิดบริการ
อ๋อ
แล้วก็ยังได้กลับมา
ครับ
ก็ขาดทุนน้อยลง ถามว่าทำไมเราไม่ปิด หนึ่งคือ ตอนนั้นรัฐยังไม่ได้สั่งประกาศปิดโรงแรมเนี่ย ถ้าเราปิดไปเนี่ย พนักงานเกือบเกือบเป็นร้อยคน
ต้องจ่ายค่าชดเชย
ต้องต้องจ่ายค่าชดเชยคือถ้าไล่เขาออกแล้วเขาเขาก็ไม่จะไปทำอะไรต่อ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่อย่างที่บอกฮะมันคลื่นสึนามิมันไปทั้งระบบอะฮะ
อืม อือ ๆ
ก็อย่างเดียวคือตกงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าอ่าระหว่างนี้ก็ดูแลไป
อืม
ก็อย่างน้อยๆ คุณก็มีข้าวกินมาอยู่ที่นี่ก็มีเงินเดือนใช้
มีลดเงินเดือนไหม?
อ่าผู้บริหารลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เฉพาะผู้บริหาร
ครับผม
อืม ๆ ๆ
ก็เพื่อให้มันผ่านไปได้นะครับ
ครับ
แต่ถามว่าณวันนี้เนี่ย ก็ฟ้องกันตรงๆเลยนะฮะ ถามว่าเราสิบกว่าปีมาเนี่ย เราก็ทำรายได้
ให้กับรัฐ
ให้กับรัฐเนี่ยนะ จ่ายทุกทุกเรื่องนะ
ปะ
ภาษีเงินได้ภาษีแวตประกันสังคม
อืม
จีปาถะ
ครับ
จ่ายหมด
อืม
ใบอนุญาตเป็นสิบใบ
ครับ
ก็จ่ายหมด รู้ไหมครับ วันนี้ผมได้รับการเยียวยามาเนี่ย ก็คืออ่าลดค่าไฟ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
จ่ายมาตรการสามเดือน
มาตรการอื่นไม่มีนอกจากการลดค่าไฟ
ฮะแล้วลดค่าไฟเนี่ยจากเมื่อก่อนผมค่าไฟเดือนประมาณ สี่แสนนะฮะ เดี๋ยวนี้เดือนหนึ่งประมาณแสนหนึ่งถ้าผมก็ได้ลด สามพัน บาท จริงๆจ่ายพนักงานคนหนึ่งยังไม่ได้นะฮะ
<laughs>
แต่ผมก็เข้าใจรัฐนะครับ
ครับ
ก็ก็พยายามออกซอฟท์โลนมา
อืม
แต่ความเป็นจริงเนี่ยโรงแรมไม่ได้ซอฟท์โลนตัวนี้ เพราะว่า
มันมีข้อจำกัดอะไร เขาจึงไม่ให้โรงแรม
ก็อย่างที่บอกฮะ ถ้าผมเป็นแบงค์
อืม
คุณให้แบงค์เป็นคนพิจารณา ให้เงินไปที่แบงค์แอบสอบดอกเบี้ยไปที่แบงค์
ครับ
แบงค์ที่ไหนก็คือผมอยู่
ต้องยกการ์ด
ไอซี ยู ถูกไหมฮะ
ยกการ์ดสูงไว้ก่อน <laughs>
ให้ให้ผมมาได้ดอกมา สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดโควิดมันยังอยู่อีกสามปี
ครับ
โรงแรมเปิดไม่ได้ เจ๊งแบงก์ก็
เขา เขาจะไม่ยอมเสี่ยง
เขาก็ไม่เสี่ยง ถูกไหมฮะ ถามว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องคิดก็คือแก้ยังไงให้เขาถูกจุด
ครับ
ให้เขาฟื้นกลับมาได้
อืม
โรงแรมนะครับในวงจรของธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้ต้นทุนสูงที่สุด
อืม
เพราะอะไรฮะ เพราะโรงแรมมีทั้ง asset
อืมใช่ๆ
ต่อโรงเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ห้าร้อยล้าน เป็นพันล้านก็มี
ครับ
ต้องภาระดอกเบี้ยนะฮะ สองคน
ครับ
ที่ที่มาหนักๆนะ ถ้ามันเปิดบริการจริงก็อาจจะมีเรื่องค่าไฟค่าโน่นค่านี่ตามมา แต่ถามว่าสองหลักๆเนี่ยถ้าจะให้เขาฟื้นมาเนี่ย ตอนนี้รัฐจะต้องเอาเรื่องซอฟท์โลนเนี่ยเป็นแนวคิดที่ดีนะฮะ เรื่องการแอบสอบดอกเบี้ยให้เขาตามโรงเพราะเขาปิดอยู่
อืม ครับ
แล้วก็ต้องมานั่งจ่ายดอกเบี้ย
ครับ
มันก็ไม่ไหว
อืม
บางถ้าสมมติคนเนี่ย ตอนนี้โรงแรมบางโรงแรมก็ใช้วิธีง่ายๆ ก็ไม่ต้องเสียภาระคนก็ไล่คนออกไป
อืมๆ
แต่ถ้าเราช่วยเขาถูกจุด
ครับ
และให้เขาเนี่ยยังจ้างพนักงานต่อเนี่ย ข้อดีสำหรับรัฐก็คือประกันสังคมก็ไม่ต้องไปช่วย เยียวยาเรื่องคนตกงาน มันได้สองเด้งกลับมา
ครับ เห็นบางประเทศอย่างประเทศอังกฤษเนี่ย
ฮะ
ทางรัฐบาลก็มีการ support เงินเดือน
ครับ
ให้กับ ให้กับบริษัทเอกชนทั้งหลาย เพื่อไม่ต้องเกิดการไล่
ถูกต้องครับสิ่งที่ใช่ฮะที่ผมจะบอกว่า จริงๆรัฐทำได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเคละเรื่อง soft loan รัฐอาจจะต้องกลับมาแก้ว่า
ครับ
ทำยังไงไม่ต้องไปนั่งดูว่าคุณจะเป็น เอ พี อาร์ ขอให้คุณมากลับมาเปิด
อืม
ปกติดอกเบี้ยคุณเป็นหนี้แบงก์อยู่เท่าไหร่ อาจจะแบงก์รัฐเข้าไปช่วยดูแลในการ support ให้เป็นดอกเบี้ยต่ำ
ครับ
นะครับ สิ่งที่สองก็คือการถ้าเขาปิดแล้วเนี่ยเขาต้องฟื้นกลับมา
อืม อืม
ต้องใช้งบในการ set up เท่าไหร่
อืม
แล้วระยะแรกเนี่ย ผมก็เชื่อว่านะ แค่วันสองวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย แค่คนติดคนในบ้านเราก็ยังตกใจขนาดนี้นะฮะ
ใช่ ๆ
มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยเป็นปี
อืม
ก็อาจจะเข้าไปช่วย support เขาในเรื่องค่า operate นะครับ สัก
ครับ
ครึ่งหนึ่ง
อืมๆ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ต้องกลับมาเปิดบริการนะครับแล้วก็มีการจ้างคน
อืม อืม
ซึ่งพวกนี้เนี่ยระบบของรัฐในการทำขึ้นมาต้องคิดแบบวิธีใหม่นะครับ ก็สามารถกลับไปพลิกฟื้นทั้งโรงแรม อันนี้ผมพูดถึงโมเดลโรงแรมก่อนนะฮะ จริงๆโมเดลของท่องเที่ยวอื่นๆที่องค์ประกอบอย่างที่บอกสายการบินหรืออะไรพวกนี้ ซึ่งตอนนี้สายการบินรัฐก็พยายามกลับไปช่วย สายการบินมันจะง่าย
อ๋อ เรื่องเช่น เรื่องของตั๋ว
ใช่ฮะ
สองล้านใบ
ครับ แต่
แต่โรงแรมก็มีใช่ไหม ก็ว่า สามพัน บาท
จริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งเนี่ย
มันช่วยได้มากน้อยขนาดไหน
เพิ่งออกมาเมื่อวานใช่ไหมฮะถามว่าสำหรับผมนะฮะ
ครับ
มันก็แบ่งท่องเที่ยวหลายแบบนะสำหรับผมเนี่ย
ครับ
ท่องเที่ยวอย่างของสกายโดมเนี่ยเราก็ต่างชาติครึ่งหนึ่ง
ครับ
คนไทยครึ่งหนึ่ง
อืม
อ่าถ้าเป็นบางโรงแรมต่างชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าบางโรงแรมก็อย่างอยู่หัวหินอย่างอ่าเขาใหญ่ก็จะไม่เหมือนพัทยาภูเก็ตอีก
อืมๆ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐให้มาเนี่ย สามพัน บาทแต่ดีดีกว่าไม่ทำอะไรนะฮะก็ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ที่คิดตัวนี้ขึ้นมาถามผมว่ามันผมเคยสมัครแต่ผมก็ขั้นตอนการใช้มันยากนะ
ครับ อืม อ้อ
ในการวางแผนเที่ยวเนี่ยคือผมจะไปเที่ยวเนี่ยคือคนพอมีกำลังจะไปเที่ยวเนี่ยก็
อืม
คงไม่เลือกเกินกว่าสี่แห่งนี้นะฮะถ้าในประเทศก็ต้องสี่แห่งนี้แต่ต้องคิดว่าโรงแรมมันไม่ได้มีแค่นี้
ครับ อืม
มันมีทั้งทั้งประเทศ
ครับ
นะครับรายเล็กรายน้อย
อืม ๆ
เขาจะใช้ตัวนี้ไปเที่ยวหรือเปล่าแล้วที่ผมถามกลับว่าแล้วโรงแรมในกรุงเทพเพราะว่า
ใช่
ทัวร์ทั่วไปเนี่ยนะฮะหนึ่ง
เขาออกต่างจังหวัด <chuckles>
อ่าหนึ่ง หนึ่งทริปเนี่ยนะ
ครับ
ทัวร์มาจากต่างประเทศ
ครับ
คืนแรกนอนกรุงเทพสมมติเขานอนสี่คืนนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าเขาต้องไปพัทยาเขาไปนอนสองคืน
อืม
แล้วก็กลับมาขึ้นเครื่องก็นอนกรุงเทพอีกคืนหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของโรงแรมที่เดือดร้อนอยู่ตอนนี้จะอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
แล้ว โปรแกรมนี้นะคนต่างจังหวัดเนี่ยผมถามว่าเขาก็อาจจะไม่อยากมาเที่ยวกรุงเทพถูกไหม
ใช่ใช่
เพราะรัฐไม่ได้จ่ายให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
สมมุติว่ามา เนี่ยรัฐก็จ่ายแค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มาจ่ายค่าห้องพันสองพันเขาก็ต้องออกพันสองก็อยู่มานอนกรุงเทพ
อืมอืม
ก็อาจจะไม่มา แต่ไม่ใช่ว่าโครงการไม่ดีนะดีกว่าไม่ทำอะไร
อืม
ฮะ
แต่อย่างนี้ก็ต้องแยกว่าสามพันสำหรับต่างต่างต่างจังหวัด
ฮะ
สำหรับกรุงเทพซึ่งส่วนใหญ่กรุงเทพก็โอกาสที่นักท่องเที่ยวต่างประเทศก็มีเยอะ
ครับ
แล้วถ้าไม่ทำโปรโมชั่นอย่างนี้เนี่ยคนต่างจังหวัดที่เข้ามากรุงเทพมาใช้บริการเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
นี่อาจจะเป็นแนวคิดผมนะจริงๆแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวในประเทศอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
สำหรับหัวเมืองหลักเนี่ย
อืม
ต่อให้ไม่มี สามพัน เนี่ยนะ
ครับ
ผมว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย ดร.จะเห็นว่า รถออกต่างจังหวัดเยอะมากเพราะคนไปต่างประเทศไม่ได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็จะเที่ยวในเมืองไทยเพราะฉะนั้นก็จะเอาจุดหลักๆเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวก็อาจจะต้องส่งเสริมในเมืองรองด้วย
อืม อันนี้ปัญหาเพราะว่าส่วนใหญ่ไปเมืองหลักไปเที่ยว
นะ ค่ะก็คืออาจจะเป็นเอาถึงตัวผมเป็นหลักนะเวลาไปเที่ยวเนี่ยเราเนี่ย ต้องเสิร์ชหา เราก็กลัวว่ามาตรฐานมันจะไม่ดีเมืองรองใช่ไหมก็พาครอบครัวไปเดินทาง
อืมอืม
ถ้าไปแล้วมีจุดเดียวก็ไม่รู้จะต้องไปวันสองวันทำไม
อืมอืม
แต่ถ้ามันมีหลายๆจุดอย่างทำไมต้องไปพัทยาเพราะมันไปที่มีห้าที่
ครับ อืมอืม
ที่เที่ยวต่อเนื่องได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ และอีกเรื่องหนึ่ง สิ่งที่ ตอนนี้เราต้องคิดว่า ผลกระทบมากที่สุดก็คือ ไม่ใช่ ไอ้โรงแรมที่รับนักท่องเที่ยวใน ในไทยนะคือโรงแรมที่รับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลัก ตัวนี้เนี่ย ทำยังไงให้เขามาใช้ ซึ่งจริงๆมันจะมีโครงการที่ นำอสมมาเที่ยว
อืม
ผมก็เนี่ยกำลังศึกษาโครงการนี้ว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ย รัฐ จะเฉลี่ยยังไง ให้ มาสัมมนาในโรงแรมที่
อืม
สมมติต่างจังหวัดก็ มาพักในกรุงเทพเพื่อสัมมนาเพื่อจะใช้งบตัวนี้ถ้าทำกระจายได้ก็อาจจะช่วยระดับหนึ่งให้
อืม
ผลกระทบของโรงแรมที่ ไม่ไม่ได้ใช้ในเที่ยวปันสุข เอามาใช้ได้
ก็เรียกเป็นการสลับระหว่างกลุ่ม อยู่กรุงเทพกับไปต่างจังหวัดแล้วก็มีสิ่งจูงใจคนต่างจังหวัดมาสู่กรุงเทพ
ใช่ครับ อีกด้านหนึ่งที่ผมว่าจะช่วยได้แต่ไอ้ไอ้นี่ก็เผอิญเรามาคุยกันวันนี้ คือ Travel Bubble จริงๆเนี่ย
เห็นว่ามีปัญหาแล้วตอนนี้เพราะหลังจากมีวิกไอ้ไอ้ข่าวของระยองออกมาบอกว่าความเป็นไปได้ที่เกิดบับเบิ้ลเนี่ยมันไม่
ใช่ ใช่ครับ ฮะ มันจะมันจะเป็นไปไม่ได้แล้ว
เป็นไปไม่ได้
ฮะผมก็ผมก็เลยบอกว่าไอ้นี่มันเป็นสิ่งใหม่นะบางทีพอเราคิดปุ๊บเนี่ยมันมันคิดว่าใช้ได้แต่พอแค่หนึ่งคนที่เกิด
ใช่
ที่ระยอง
ครับ
มันทำให้คนจากกระแสสังคมเนี่ยผมว่ารัฐก็ไม่น่าไม่ไม่กล้าเสี่ยงแต่ ผมอยากให้คิดอย่างนี้ฮะว่า เราเนี่ยต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ก่อน
ครับ
เราจะอยู่แบบปิดประเทศอย่างนี้
อืมๆใช่
มันอยู่ไม่ได้ เงินมันก็ไม่รู้จะเอาจากไหนใช้ก็ตอนนี้รัฐก็ support ไปเดี๋ยวพอหมดสามเดือนก็ต้องก็ต้องหาใช้แล้วถูกไหมฮะ
อืมๆใช่ๆ
ถามว่าจริงๆมันมีประเทศที่ไม่มีการติดในประเทศที่เป็นเวลานานอย่างไต้หวันอย่างอ่าเวียดนามอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องทำในระยะแรกก่อนก็คือเอาประเทศที่การันตีว่ามันไม่ติดแล้ว
ต้องนำร่องสักประเทศ
ฮะเอาสักสองสามประเทศก็ได้ที่ที่เนี่ยเปิดเสร็จแล้วรอให้เขามาเที่ยวดูก่อน
จำกัดพื้นที่ในการเที่ยวไหม
ก็จำกัดโซน
จำกัดโซน
ถูกต้องสิ่งที่ผมบอกว่าเนี่ยวิกฤตเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นผมทำเนี่ยผมจะทำให้เป็นโอกาส
อืม
คือผมเคยคิดว่าถ้า step แรกนะฮะที่ที่ที่สมมุติว่าเราเลือกประเทศหนึ่งประเทศกอแล้วกันมาเที่ยวที่เมืองไทยโดยประเทศกอเนี่ยก็ผ่านการคัดกรองเรียบร้อยนะครับก็มามาเที่ยวสมมุติว่าอยู่พัทยาสักโรงแรมหนึ่งอยู่ริมทะเลแล้วก็ว่าไปพักกรุงเทพก็ต้องโซนนี้แล้วก็พักพัทยาก็ต้องโซนนี้มีการตรวจเข้มไม่ให้ออกไปปะปนไอ้นี่คือ
อืม อือๆ อืมๆ
double check เลยนะฮะเพราะว่าเช็คจากประเทศเขาแล้วว่าไม่มีการติดเชื้อแน่นอนอ่าประเทศทั้งประเทศเขาอะนะฮะแล้วก็มาประเทศเราก็อยู่ตรงนี้สิ่งที่จะทำมาต่อสำหรับผมนะในในใน
อืม ครับ
step ต่อไปก็คือเราก็ต้องไปดูว่าตอนนี้จริงๆคนเข้าประเทศก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มี
แต่เป็นกลุ่มของนักธุรกิจหรือว่าญาติพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ
อ่า จริงๆคนไทยกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยเราก็มาอยู่ใน
อืมๆใช่ๆ
state quarantine สิบสี่วันจริงๆเนี่ยประเทศไทยเนี่ยนักท่องเที่ยวมีหลายประเภทมาอยู่แบบ long term ก็มีที่เป็นเดือนทำไมเราเราไม่ดูกลุ่มนี้แล้วเราก็ทำอ่า
ใช่ๆ
state quarantine เป็นโรงแรมอ่าสมมุติเขาอยู่สมุยใช่ไหมฮะก็อยู่ที่สมสมุยอ่าสิบสี่วันหรือเจ็ดวันก่อนหรืออะไรเงี้ยไอ้นี่ผมพูดถึงระยะผ่อนคลายก่อนนะ
หมายถึงทำโซนให้ State Quarantine
ทำใช่ เพราะว่าถ้าเรายังอยู่ว่าปิดอยู่อย่างนี้ถ้าสมมติว่าสิ้นปียังไม่ได้วัคซีนมันจะอยู่กันได้หรือเปล่า
อืม
เราก็ต้องเริ่มกลับมามาคิดในสิ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ อืม
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นปัญหาพอพูดถึงเรื่องของ Soft Loan เนี่ยส่วนใหญ่เจ้าของธุรกิจโรงแรมเนี่ยอ่าที่ดินของโรงแรมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของเจ้าของโรงแรมเองใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับส่วนใหญ่อ่าร้อยละแปดสิบเก้าสิบก็เป็นของเจ้าของโรงแรมเองแล้วก็
อืม
soft loan อ่าที่ที่เราใช้เนี่ยมันก็อ่าใช้ของของสินเชื่อเราเองอะนะฮะไปการอ่าไปการันตีกับแบงค์ครับ
ครับ ธุรกิจโรงแรมไม่ทราบว่าเขาจัดอยู่ในกลุ่มของ เอส เอ็ม อี ด้วยไหมครับ
แล้วแต่ครับถ้าเป็นโรงแรม อย่างอย่างของผมนี่อาจจะวงเงินอาจจะเลย
อ๋อขึ้นขึ้นอยู่กับวงเงิน
เอสเอ็ม อีเขาเขาไปดูที่วงเงิน
ครับ
ครับแต่ถามว่าโรงแรมทั่วไปก็จะอยู่ในประเภท
ครับ
เอส เอ็ม อีนอกจากรายใหญ่
อืม ครับ
จะก็จะแยกออกมา
เพราะที่ทราบตอนนี้เหมือนกับว่าไอ้กระบวนการที่จะไปกู้เงิน เอ่อ จากนโยบายของ เอ่อ ทางแบงก์ชาติที่มาปล่อยผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ รู้สึกจะมีปัญหาเรื่องของการที่จะ ได้รับสิทธิ์ในการที่จะปล่อย กลายเป็นว่าทางเหมือนกับทางสมาพันธ์หรือกลุ่ม เอส เอ็ม อี ทั้งหลายก็ เอ๊ะ ทางรัฐบาลเนี่ยน่าจะตั้ง เอ่อ วงเงินสำหรับ เอ่อ ธุรกิจที่เป็น เอ็น พี แอล
อืม
โดยลดเงื่อนไข
ครับ
อย่างนี้ถ้า ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ย โอกาสทางรอดของโรงแรมที่จะหายใจอีกสักระยะหนึ่ง มี มีโอกาสไหมครับ
ถ้าผมมองนะครับตอนนี้แบ่งแบ่งเป็นถ้าเป็น เอส เอ็ม อี ตอนนี้บสยก็เข้ามาค้ำนะฮะแต่ก็มีเงื่อนไข
ครับ ครับ เยอะแยะ
เยอะแยะตามตามวิธีการนะครับแต่ถามว่าวันนี้เนี่ยมันไม่อยู่ทฤษฎีของการเป็นเรียกอะไรภาคการเงินปกติ
ใช้ความปกติ อ่า
อ่ามันไม่ปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐควรจะเข้าไปดูเอาพูดถึง
ครับ
เอส เอ็ม อี ก่อนนะฮะรายย่อยก็บสยก็ควรจะเข้าไปค้ำ
ครับ อืม
ให้ให้มันมากขึ้นเพื่อมันให้เขาเดินได้แล้วให้เขากลับมาจ้างงาน
ใช่ อืม ครับ
ส่วนของอ่าของรายใหญ่
ครับ
นะครับของอ่าไม่ว่าจะเป็นรายขนาดกลางที่ร้อยล้านขึ้นหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าเป็น เอ็น พี แอล ยังไงก็ตามเนี่ยแบงก์ก็ควรกำหนดเงื่อนไขว่าอ่ะก็กลับไปพิจารณาอาจจะวงเงินไม่ต้องสูงมากนักเหมือนกับที่เป็นรายปกติอะไรเงี้ยนะครับส่วนที่เป็นรายปกติที่คำว่ารายปกตินี่ต้องบอกว่าปกติก่อนโควิดนะฮะเพราะหลังโควิดผมว่าคงไม่มีใครปกติ
อืม ไม่มีใครปกติ <chuckles>
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปกติก่อนโควิดก็ควรจะให้เต็มที่เท่าที่แบงก์ชาติออกมาตอนนี้ที่ว่า
ครับ
เงินกู้ล็อตหลังเนี่ยที่ว่าจะให้ผมจำตัวเลขไม่แน่ใจนะน่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่เหลือ
ครับ
นะฮะแล้วก็ให้เป็นซอฟท์โลนออกมา
อืม ๆ ๆ
ควรจะให้เพื่อให้เขาเดินได้ในการสตาร์ทอัพใหม่
ครับ เพราะสถานการณ์เนี่ย โอเค ถ้าว่าระยะมันไม่ยาวเกินไป อาจจะ สาม เดือน หรือว่าไม่เกิน หก เดือนเนี่ย แต่ว่าเกิดระยะของปัญหาเนี่ย เอ่อ มันกว่า กว่าจะกลับเข้าสู่ปกติถึงระยะ หก เดือนอัปปี
อ่า
ปีครึ่งเนี่ย
โอเค
แล้วโรงแรมจะอยู่ยังไง
เมื่อกี้ผมผมพูดขาดไปนิดนึงขอบคุณที่ถามเลยจริงๆแล้วนะไอ้เรื่องไอ้เรื่องเงื่อนไขของแบงก์ชาติเนี่ยนะที่ให้ถึงหกเดือนมันจะหมดในเดือน
ครับ
ตุลาถ้าผมจำไม่ผิดนี่อีก
ครับ
สองสาม เดือน
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าตุลาก็ไม่กลับ ไม่ใช่ตุลาไม่กลับปีหน้าก็อาจจะไม่กลับควรจะขยายไอ้มาตรการที่อ่าเรียกอะไรพักชำระต้นหรือดอกเบี้ยหรืออะไรแล้วแต่เป็นดุลพินิจแบงค์นะควรจะยืดออกไปเลยถ้า เอาให้มันปกติก็สองปีไปเลย ก็คืออยากจะต่ออีกปีครึ่ง
อืม
เพื่อให้โรงแรมขยับ
อืม
อย่างน้อยๆเนี่ย ถามผมนะฮะ คือยืดให้อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ได้ ไม่ต้องเข้าวัดอะนะ ก็อีกสอง
ยัง
สองปี ระหว่างนี้ก็อาจจะต้องรักษา รักษาก็อย่างที่บอกครับ เหมือนคนเราเข้าโรงพยาบาลนะครับ ถ้า ถ้ารัฐมีกำลังเงินเยอะก็รักษาแพงหน่อย ให้หายเร็วขึ้น ถ้าพอมีก็ตามอาการตามยถากรรม
อืม ครับ
แต่อย่างน้อยๆสำหรับผมเนี่ยก็คือถ้าเกิดไม่ต่อตัวนี้นะฮะ ยังไงก็ตามเข้าวัดเนี่ยก็ตุลาพฤศจิกาก็เข้าแล้ว
ก็ หมายถึงเผา
เผาเลยฮะ
<laughs>
นี่คือข้อ
ครับ
ข้อที่มันต้องเกิดจริงๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับครับ
ถ้าโรงแรมหรือผู้ประกอบการอื่นๆด้วยนะ
ครับ
มันเดินไม่ได้
ครับ <coughs>
แบงก์ก็อยู่ไม่ได้ ทั้งระบบมันก็
ครับ
มีปัญหาเหมือนกันหมด
ครับ
ฮะ
ท่านผู้ชมครับกำลังคุยสนุกเรื่องของไอ้วิกฤตทางรอดเพราะว่าทุกคนก็ต้องดิ้นรนเพื่อทางรอดของชีวิตนะครับในธุรกิจโรงแรมก็เช่นเดียวกันแหมเสียดายเวลาถูกขโมยไปแล้ว
ฮะ
มีอะไรฝากถึงในฐานะของผู้ประกอบการลงธุรกิจโรงแรมมีอะไรที่จะฝากถึงทางรัฐบาลหรือหน่วยงานที่จะมาสนับสนุนได้ไหมครับเชิญเลยครับ
ครับ เอาเรื่องสั้นๆก่อนนะครับ เรื่องสั้นๆก็อย่างที่บอกพูดไปเมื่อกี้แล้ว ที่ผมอยากจะฝากอีกเรื่องหนึ่งว่าวิกฤตนี้นะฮะ จริงๆถ้ารัฐทำให้เป็นโอกาสทำได้นะครับ โดยการที่ต่อไปเนี่ยนะ ผมบอกให้ว่าท่องเที่ยวเนี่ยนะ ยังไงประเทศไทยก็ยังแข็งอยู่ แล้วตามที่เรารักษาโควิดได้มีมาตรฐานระดับโลกเนี่ย ทำให้คนอยากมาท่องเที่ยวบ้านเรา คุณอาจจะไปดูในเรื่องของ อ่า ต่อไปคนมาเมืองไทยเนี่ย ทำวีซ่าเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็น อ่า คนทั่วไปทำวีซ่า คุณให้ทั้งซิมการ์ด ให้ทั้ง อ่า ความปลอดภัยในการแลกเงิน อัตราการแลกเงินที่ต่ำ แล้วก็ อ่า ระบบ อ่า การ อ่า เข้าประเทศที่ง่ายขึ้น แล้วก็เช็คอินโรงแรม ใช้คีย์การ์ดในตัวเดียวซิมเดียว ทำในช่วงโควิดเนี่ย แล้วก็เริ่มทำลองดูในระยะแรก ในจำนวนคนน้อยก่อน แล้วต่อไปเนี่ย ทำให้คนเนี่ยอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยที่สะดวกสบายขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น ครับ ก็ฝากไว้
ครับ ครับก็เป็นประเด็นที่ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่ารายได้ของโรงแรมก็เป็นทางรอดหนึ่งของประเทศด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านดร.รัฐไกร เอกเพชรเป็นอย่างมากนะครับขอขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์